ตามที่กระทรวงศึกษาธิการเห็นควรให้ขยายการศึกษาด้านวิชาชีพให้กว้างขวางยิ่งขึ้น ให้สอดคล้องเพียงพอต่อความต้องการของประชาชน และตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน สถานประกอบการ ธุรกิจส่วนตัว เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมส่วนรวมของประเทศ จึงจัดตั้งวิทยาลัยการอาชีพสตึกขึ้น เพื่อจัดการศึกษาและฝึกอบรมวิชาชีพทุกระดับ ทุกประเภทที่ขาดแคลน และมีความจำเป็นตรงกับความต้องการของท้องถิ่น อันจะเป็นการเสริมสร้างและพัฒนากำลังคนให้มีคุณภาพ มีชีวิตที่ดียิ่งขึ้น ตามแผนการพัฒนาของประเทศต่อไป วิทยาลัยการอาชีพสตึก สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยมีวัตถุประสงค์ ขยายการเรียนการสอน และการฝึกอบรมวิชาชีพ เพื่อผลิตกำลังคนด้านวิชาชีพเข้าสู่ตลาดแรงงาน และการประกอบธุรกิจส่วนตัว แก่นักเรียน ประชาชน ในระดับอำเภอ วิทยาลัยการอาชีพสตึก ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อย ตำบลนิคม อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ไร่ เปิดทำการเรียนการสอน และการฝึกอบรม ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และกระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้การบริหารงานของ นายวิโรจน์ทองเลือง ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพสตึก นายชูศักดิ์คุยขะ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายรังสรรค์ทบวอ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางพิมยุพาชนะไอยรัตน์ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายชยนยุทธหรบัน รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นายสุขิตกุลนามไล หัวหน้างานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี นายจตุรงค์บุญตา ผู้ช่วยงานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี นายชกาจชัยชัยพิมพ์ ผู้ช่วยงานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี นางสาวสุกัญญายะบุญมี เจ้าหน้าที่งานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี การจัดการศึกษาระบบทวิภาคี ฝ่ายวิชาการ วิทยาลัยการอาชีพสตึก มีการดำเนินงานดังต่อไปนี้ จัดการศึกษาวิชาชีพ โดยร่วมมือกับสถานประกอบการ และหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถไปประกอบอาชีพได้ จัดทำแผนและคู่มือการฝึกตามโครงสร้างของหลักสูตร ร่วมกับสถานประกอบการ ในการวิเคราะห์จุดประสงค์รายวิชา และมาตรฐานรายวิชาที่จะฝึกอาชีพ วางแผนร่วมกับสถานประกอบการ ในการนิเทศ ติดตาม การฝึกปฏิบัติ ในสถานประกอบการ และมีการวัดผลและประเมินผลควบคุมกำกับดูแล และแก้ปัญหาต่างๆ ประชุมสัมมนาครูฝึก ครูนิเทศ เพื่อร่วมกันวางแผนพัฒนาการจัดการเรียนการสอน อาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ติดต่อประสานงานกับแหล่งงาน และสถานประกอบการ เพื่อการจัดหาที่ฝึกงานให้กับนักเรียนนักศึกษา จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน เสนอโครงการ และรายงานการปฏิบัติงานตามลำดับขั้น วิทยาลัยการอาชีพสตึก มีความมุ่งมั่นในการจัดการศึกษาในระบบทวิภาคี เพื่อพัฒนานักเรียนนักศึกษาให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้มีฝีมือ ความรู้ความสามารถ ทันต่อเทคโนโลยี ตรงตามความต้องการของสถานประกอบการ เตรียมสู่ตลาดแรงงาน เป็นผลผลิตที่มีคุณภาพ มีความรู้ความสามารถ มีคุณธรรม ในการขับเคลื่อนสังคม ประเทศชาติ ให้เจริญก้าวหน้าสืบไป ประสิทธิสมอุดมการณ์ประสานศาสตร์ ผสานชาติ ผสานศิษย์ จิตอาสา ประสงค์สู้ให้ศิษย์ดีมีวิชา ประโยชน์พาชาติตนพ้นภัยพาล สมดังปรัชญาสถานศึกษา ความรู้ดี ฝีมือเด่น เน้นคุณธรรม ก้าวล้ำเทคโนโลยี